โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู เป็นโรงเรียนประเภทสหศึกษา ที่นับได้ว่าเป็นแหล่งวิทยาการเรียนรู้ เป็นแหล่งผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ ตั้งอยู่ที่บ้านเอราวัณหมู่ 13 ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ตามถนนสายอุดรเลย บนเนื้อที่ทั้งสิ้น 111 ไร่ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เน้นความเป็นไทย ใฝ่ก้าวหน้า พัฒนาสู่อาชีพ อัตลักษณ์ของนักเรียน ไหว้งาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2563 โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา จัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปี นับตั้งแต่โรงเรียนได้รับอนุมัติให้เปิดทำการเรียนการสอน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนั้น โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา นับเป็นสถานศึกษาที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพด้านคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มากด้วยความรู้ความสามารถด้วยกันทั้งสิ้น โดยปัจจุบันมี นายดิเรก ศรีโยธา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายนพรินทร์ สุบินรัตน์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 30 คน นักเรียน 451 คน โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา ได้น้อมนำแนวทางในการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงาน ทั้งในด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านหลักสูตร และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา จนสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์แห่งความสำเร็จขององค์กร โดยมีการศึกษาข้อมูล รายละเอียดอย่างเป็นระบบ มีการสร้างความเข้มแข็งในโรงเรียนให้พร้อมในการพัฒนา แก้ไขปัญหาจากจุดเล็กๆ โดยเริ่มต้นพัฒนาเป็นลำดับขั้นตอน จากหลักสูตรการเรียนรู้ บูรณาการสู่แผนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับบริบททางสังคม เพื่อเชื่อมโยงแนวคิด ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องต่อเนื่อง มีความยืดหยุ่นเหมาะสมกับสภาพธรรมชาติของโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายแก้ไขปัญหาทั้งระบบด้วยความประหยัด เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด ทำสิ่งที่ยากให้เป็นเรื่องง่าย เน้นการมีส่วนร่วม ยังประโยชน์แก่ส่วนรวม เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในการอนุรักษ์ธรรมชาติ ร่วมกันปลูกจิตสำนึกในใจ ให้เห็นคุณค่าก่อนจะดูแลปัญหาต่างๆด้วยใจจริง เพราะการทำงานเพียงเพราะหน้าที่นั้นจะสำเร็จได้ยาก แต่ถ้าทำด้วยความดีจะได้ความคุ้มค่าในชีวิต โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถพึ่งตนเองได้ พออยู่พอกิน มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำงานอย่างมีความสุขด้วยความภาคเพียร รู้รักสามัคคี สามารถรู้ปัญหา รู้ทางออกของปัญหา ร่วมมือกันทำงาน ใส่ใจกันและกัน
พวกนี้จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตาก
ทำให้เกิดผลดีต่อองค์กร
สรรพคุณของมัน บรรเทาการปวดเมื่อยแก้อักเสบ
โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา ได้จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2561 ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนผาอินแปลงวิทยาจัดกระบวนการเรียนการสอน ที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนอย่างชัดเจน เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังนี้ มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่อการงานอาชีพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังนี้ มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม แสดงออกอย่างเหมาะสม ในแต่ละช่วงวัย อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยา มีการจัดระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน จนสามารถดำเนินงานพัฒนาวิชาการ ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาในทุกกลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียน รวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาให้บรรลุตามปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา คือด้านความรู้ คุณธรรม ความเป็นไทย และรักษาสิ่งแวดล้อม เนื่องจากผู้บริหารครู บุคลากร และชุมชนมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงานโครงการในแต่ละด้านอย่างเป็นรูปธรรม จนส่งผลดีต่อสถานศึกษาในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับจากชุมชนและท้องถิ่น มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา ได้จัดการศึกษาตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 โดยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ รวมทั้งคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการซ่อมเสริมและพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และนำผลที่ได้นั้นมาพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์คือ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีระเบียบวินัย มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา จึงนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามทางด้านการศึกษา ที่ได้ทำหน้าที่ตอบสนองนโยบายทางด้านการศึกษาของรัฐอย่างเต็มภาคภูมิ
Thank you. See you later. Bye.